ข้อ 18 สัตว์ผู้ประกอบด้วยกุศลกรรมบท10มีเว้นจากฆ่าสัตว์เป็นต้นเหล่าใดเหล่าหนึ่งชื่อว่าบัณฑิตอีกประการหนึ่งพระพุทธพระปัจเจกพุทธ พระมหาสาวก80และพระสาวกของพระตถาคตเหล่าอื่นครูสุเนศและอกิตติดาบสเป็นต้น ในอดีตกาลพึงทราบว่าบัณฑิต ท่านเหล่านั้นแม้ทั้งหมดเรียกว่าบัณฑิตเพราะดำเนินไปในประโยชน์ทั้งหลายด้วยปัญญาคติ ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่าเหล่าชนที่ชื่อว่าบัณฑิตเพราะดำเนินอธิบายว่าไปในประโยชน์อันเป็นไปในภพนี้และภพหน้าด้วยญาณคติ แม้ในสัทธนีติปกรณ์ท่านก็กล่าวไว้ว่าปฏิทาตเป็นไปในความไป ปัญญาใดย่อมดำเนินคือไปในประโยชน์ทั้งหลายแม้อันสุขุม คือทราบอาการแม้เป็นต้นว่าความบีบคั้นแห่งอริยสัจมีทุกข์เป็นต้นเหตุนั้นปัญญานั้นจึงชื่อว่าปัญดา ผู้ไปคือดำเนินไปได้แก่เป็นไปด้วยปัญญาที่ชื่อว่าปัญดา เหตุนั้นจึงชื่อว่าบัณฑิต อีกอย่างหนึ่งปัญญาชื่อว่าปัญดาของผู้นี้เกิดพร้อมแล้ว เหตุนั้นผู้นี้จึงชื่อว่าบัณฑิต ผู้ชื่อว่าบัณฑิตเพราะดำเนินคือไปด้วยญาณคติ ส่วนลักษณะบัณฑิตพึงทราบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีความคิดเรื่องที่คิดดีเป็นต้น ที่ตรัสไว้ในภาลบัณฑิตสูตรอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายบัณฑิตลักษณะบัณฑิตานิมิตบัณฑิตาประธานของบัณฑิตสามประการเหล่านี้ สามประการอะไรบ้างภิกษุทั้งหลายบัณฑิตในโลกนี้ย่อมเป็นผู้คิดแต่เรื่องที่คิดดีพูดแต่คำที่พูดดีและทำแต่กรรมที่ทำดีก็คำว่าสุจินติตะจินตีเป็นต้น บัณฑิตพึงประกอบด้วยสามารถแห่งสุจริตมีมโนสุจริตเป็นต้นฉะนี้แล